หมอชินที่ผมเปลี่ยนให้คุณเป็นหมอที่ดูแลลูกสาวของผมในครั้งนี้ เป็นผลมาจากการพิจารณาอย่างรอบคอบของผมแล้ว ผมได้อ่านข้อมูลของคุณทั้งหมด แม้ว่าคุณจะอายุน้อย แต่ความรู้และความสามารถของคุณนั้นก็น่าทึ่งมาก หลังจากนี้ก็ฝากเสียวหลีด้วยนะ ไม่เป็นไร ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณหนานเลือกผมเป็นแพทย์ประจำของลูกสาวคุณ หนานเฮามีชื่อเสียงในด้านความรักที่มีต่อลูกสาว เห็นได้ชัดว่าผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จรายนี้มีอายุเพียง 40 ต้นๆเท่านั้น แต่เนื่องจากการทำงานหนักเพื่อลูกสาวของเขา เขาจึงดูแก่เท่ากับคนอายุเกือบ 60 ปี เขารักและเป็นห่วงลูกสาวของเขาจริงๆ แต่แม้ว่าถึงจะรักลูกสาวของตัวเองมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดทรมานได้ คุณหนาน เมื่อพิจารณาจากสภาพร่างกายแล้ว เธอจะต้องได้รับการปลูกถ่ายไตภายในเวลา2 ปี ถึงแม้ว่าคุณหนูจะมีกรุ๊ปเลือดพิเศษ แต่ก็ยังมีบางคนทั่วโลกที่มีกรุ๊ปเลือดนี้ ภายใน2 ปีนี้จะต้องหาไตที่เหมาะสมได้แน่นอน คุณหนานไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอกนะ ใช่แล้ว ขอแค่มีคนที่มีกรุ๊ปเลือดเดียวกัน ก็จะสามารถหาไตได้ <laughs> แต่ว่าเวลาไม่คอยคนหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นผมต้องขอตัวก่อนนะครับ ป้าเฉินส่งแขกด้วย นานห้าวคงเข้าใจคำใบ้ของฉันนะ แต่เขาอาจจะไม่หยุดและตั้งรากฐานนี้ขึ้นมาในทันใด เป็นไปได้ไหมว่าจะใช้เงินเพื่อความสบายใจ นานหลีจะรู้ไหมว่าพ่อของเธอกำลังวางแผนใช้วิธีการที่ผิดกฎหมาย พ่อลูกคู่นี้จะต้องจับตาดูให้มากกว่านี้ ฉันจะไม่ยอมให้มีการซื้อขายอวัยวะเกิดขึ้นในบรรดาคนไข้ของฉันเด็ดขาด
หลายวันต่อมา คุณหมอชินคะ ฉันรู้สึกไม่สบายตรงหน้าอก และมีอาการตุบๆเป็นระยะนะคะ
คุณมีอาการปวดตุบๆทุกวันหรือไม่ และวิธีไหนที่ดีที่สุดที่จะบรรเทาอาการปวดได้
ฮ่าคิดว่าน้องสาวจะพูดเกินจริง แต่ไม่คิดเลยว่าโรงพยาบาลอันดับหนึ่งจะมีหมอที่หล่อขนาดนี้จริงๆ ฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นชายหนุ่มจากครอบครัวที่มีชื่อเสียง และดูเหมือนว่าเขาจะโสดอยู่นะ แบบไหนนั่นเหรอคะ ฉันขอคิดดูก่อนนะฮะต่อให้เขาจะมีแฟนแล้ว แต่ด้วยหน้าตาของฉัน ฉันสามารถเอาชนะผู้ชายที่มีคุณภาพคนนี้ได้นะ
คุณซุนจะทำอะไรเหรอครับ
จริงๆ แล้ว ฉันรู้สึกเจ็บปวดทุกวันเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อฉันคิดถึงใครบางคน แต่เมื่อฉันเห็นคุณจู่ๆ ฉันกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกเลย คุณฉินรู้หรือเปล่าคะว่าทำไม
คุณไม่ได้ป่วยอะไร ออกไปได้แล้วครับ
คุณหมอคะ คุณหมอยังไม่ได้ตรวจดูให้ละเอียดเลยนะคะ ทำไมถึงได้รู้ว่าฉันไม่ได้ป่วยอะไรล่ะ คุณดูหน้าอกของฉันสิคะ ฉันเจ็บจริงๆนะคะ
คุณได้โปรดให้ความเคารพด้วย
หมอฉินคะ
นาลีแย่แล้ว ตามนิสัยของเธอ เกรงว่าน่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะ
วันนี้ฉันมาฟอกไต ฉันแค่อยากจะมาทักทายคุณหมอฉินเท่านั้น ขอโทษที่รบกวนนะคะ
นาลี
หมอฉินคะ จะให้ฉันออกไปนะ ก็ได้อยู่หรอกนะคะ แต่ว่าคุณมาเป็นแฟนของฉันเถอะนะคะ
รปภขึ้นมาที่นี่หน่อยรปภจะมาถึงภายในครึ่งนาที ถ้าคุณยังไม่ออกไป ผมก็จะไล่คุณออกไปอย่างไร้ศักดิ์ศรี
ชะช่างไร้เดียงสาไร้ความรู้สึกจริงเลยนะ
เชิญคนต่อไป สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดก็คือคนพวกนี้ เสียพลังงานในการรักษาและก็เสียเวลาอีก เธอจากไปทั้งอย่างนั้น เธอจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะ
อย่าดูเลยนะ คุณนะดูดีกว่าผู้หญิงคนนั้นแน่นอน เราว่านะหรวนเสียวหลี เมื่อกี้นี้คุณเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังอ่อยพระเอกอยู่ ทำไมคุณถึงไม่แสดงความไม่พอใจออกมาล่ะ ในหนังสือบอกไว้ สิ่งนี้เรียกว่ากลยุทธ์แซงปล่อยเพื่อจับ ไม่สามารถทำทุกอย่างตามความคิดของฉินยี่เชินได้ ต้องปล่อยให้ฉินยี่เชินคิดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้คิดถึงฉันมากขึ้น